แล้วกับครัวไทยฟินนะคะ ครัวไทยในฟินแลนด์ค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่จะมาสาธิตการทำแกงไตปลาแบบคนไกลบ้านนะคะ ก็จะมีแต่ของทดแทนนะคะ เอาพอกินได้อะค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ปลาย่างค่ะ แต่พี่ใช้วิธีการอบนะคะ มะเขือค่ะ เป็นมะเขือม่วงของฝรั่งนะคะ ไม่มีมะเขือเปราะ แต่ทดแทนกันได้ค่ะ อ่า หน่อไม้นะคะ หน่อไม้ลวก อันนี้ฟักทองนะคะ ก็เป็นฟักทองฝรั่งเหมือนกันค่ะ เนื้อมันจะบางๆหน่อยนะคะ แต่ก็อร่อยเหมือนกันค่ะ ไตปลานะคะ สี่ช้อนนะคะ พริกแกง สี่ช้อนค่ะ ไตปลากับ พริกแกงนะคะ สามารถเข้าไปดูในคลิปก่อนๆได้เลยนะคะ วิธีการ ดองไตปลาค่ะ แล้วก็พริกแกงคั่วชุมพรนะคะ แล้วก็มีน้ำนะคะ ครึ่งลิตรค่ะ มีใบมะกรูดกับพริกชี้ฟ้าหั่นนะคะ มีผงชูรสกับน้ำตาล ผงชูรสกับน้ำตาลถ้าไม่ชอบไม่ต้องใส่นะคะ แล้วก็ พริกชี้ฟ้าเนี่ย คนใต้จริงๆเขาจะใช้พริกขี้หนูบุบเอาค่ะ เผื่อจะได้เลือกเอานะคะ มาดูขั้นตอนและวิธีการทำกันเลยค่ะ ใส่น้ำ ใส่น้ำวางให้น้ำเดือดนะคะ น้ำเดือดแล้วก็ใส่พริกแกงลงไปเลยค่ะ พี่ไม่ต้องเลื่อนกล้อง ให้มันอยู่เฉย นี่นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ พริกแกงที่ใส่กะทิเรียบร้อยเลยนะคะ อันนี้สำหรับคนกินเผ็ดไม่มากนะคะ แล้วก็ ไตปลาค่ะ ถ้าเป็น ไตปลาที่ซื้อมาต้องเอาใส่กระชอนนะคะ แล้วก็เอากากขึ้น แต่อันนี้พี่ทำเองพี่ใส่ลงไปหมดเลยค่ะ แล้วอย่าเพิ่งคนนะคะ อย่าเพิ่งคน รอให้มันเดือดค่ะ แล้วใส่อย่างอื่น โอเค เดือดแล้วนะคะ เดือดแล้วก็ใส่ของที่สุกยากลงไปเลยค่ะ ฟักทองนะคะ ทิ้งไว้สักพักนะคะ ทิ้งไว้สักพัก ทิ้งไว้ ทิ้งไว้สักครู่ค่ะ ให้ฟักทองสุกนะคะ จากนั้นก็ใส่ น้ำตาลค่ะ เพราะว่ามันจะละลายยากนิดนึง ผงชูรสค่ะ ผงชูรสนี่จะดับคาวด้วยนะคะ จะทำให้รสชาติกลมกล่อม แต่ถ้าคนไม่ชอบไม่จำเป็นต้องใส่นะคะ ใส่ลงไปเลย ใบมะกรูดจะใส่ก่อนหรือว่าใส่หลังก็ได้นะคะ ถ้าใส่ก่อนมันจะไม่สวยตอนเสิร์ฟนะคะ ต้องเอาสดๆมาใส่ แต่มันจะทำให้รสชาติอะค่ะ เข้าไปถึงน้ำแกงนะคะ ใส่ลงไปโลดค่ะ มะเขือนะคะ เต็มหม้อเลย ชอบอะไรใส่อย่างนั้นนะคะ ชอบอะไรก็ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ พี่ถือมือเดียวถ่ายมือเดียวนะคะ จากนั้นก็ปลาค่ะ ใส่ปลานะคะ ปลานี่เป็นปลาซาบะนะคะ เรียกว่าปลาย่างแต่พี่เอาเข้าเตาอบนะคะ เนี่ยค่ะ ของที่สุกง่ายๆอ่ะ หรือว่าสุกแล้วอ่ะ ใส่ลงไปได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ อ๋อ และพี่เจอสตอใน <laughs> ช่องฟรีซนะคะ อันนี้ยังฟรีซอยู่ด้วย ใส่ลงไปเลยค่ะ คนนิดนึง ให้พอสุกนะคะ ให้พอสุก เนี่ยสวยเห็นไหมคะ ทิ้งไว้สักครู่นะคะ ให้ทุกอย่างสุกดี แล้วก็ใส่พริกชี้ฟ้าหรือว่าพริกขี้หนูสวนบุบนะคะ พี่ใส่ไปเดี๋ยวมาดูตอนสุกตอนเสิร์ฟกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงไตปลาสำหรับคนไกลบ้านนะคะ เอามาดัดแปลงนะคะ จะได้แบบนี้ค่ะ น่าทานไหมล่ะคะ มีทุกอย่างที่ต้องการค่ะ แต่มันไม่ใช่ของบ้านเรานะคะ ขอบคุณ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าถูกใจกดแชร์นะคะ คลิปหลังๆนี้เริ่มจะพูดคล่องแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาค่ะ สวัสดีค่ะ